สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกร
CEO สิริกร
นะ มาครับเข้ามากันได้นะ เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราเหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
เออ อะไรของมันวะเนี่ย
เพียงคนละ 9,999 แชร์ มา กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ แล้วตามด้วยคำถามนะ เร็วแซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,099 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว เข้ามากันได้นะขอรับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์ กดติดตามไลฟ์สดกดติดตามเพจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชม รายการดูดวงของเรานะคะคนละหนึ่งข้อค่ะ ถามได้คนละหนึ่งคำถามนะคะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ อยากแชร์ เข้าไปในกลุ่มไพ่ยิปซีได้นะคะ กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ แล้วเวลาพิมพ์คุณจะมีสัญลักษณ์แชร์ขึ้นมานะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ถามได้ จะตอบให้
มาครับกดแชร์ออกไป
ใคร ที่แชร์แล้วไม่ติด เขาไม่ติดเขาไม่ขึ้นสัญลักษณ์แชร์แล้วอ่ะ ก็จะไม่อ่านให้นะ ไม่ตอบให้นะคะ มุกจะได้งานที่กรมที่ดินไหมคะ
อ่านหนักเงินนะ
น่าจะได้นะ มีผู้ใหญ่ช่วยไหมคะ
อ่านหนักนะเนี่ยอ่านหนังสือหนัก
แชร์แล้วสาการงานการเงิน การงานเงินช่วงนี้ค่ะว่าอย่างนี้ คุณสาการงานเงินช่วงนี้ค่ะ
ดูอย่างเดียวครับดูอย่างเดียวครับเอาให้แน่ครับนะ เอาอย่างเดียวนะครับนะ
เอาการงานหรือการเงิน ไพ่ยิปซีตอบได้นะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา 3 วันเท่านั้นค่ะ การงานก็ได้ หรือการเงินก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าถามการงานเงินนะคะ
ให้ถามข้อเดียวครับ
การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ถ้าถามความรักสั้นๆ2พยางค์นะคะ ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ หรือ
เป็นชู้แอบเป็นเมียเก็บเมียน้อยนะมีเยอะครับมาดูกับผมนะเรื่องเนี้ย หลายคนบอกว่าเนี่ยหนูอ่ะ
งั้นทักข้ามคุณสาไปก่อนนะคะ รถเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ รถบัม ตอนนี้รุ่นน้องที่ชอบคิดยังไงกับเราคะ ไม่ได้เจอกัน7 วันแล้ว
เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเรา
โอ้ย คิดยังไงกับเราเขาคิดอยากแต่งงานกับเราไพ่แต่งงานขึ้นอ่ะ ไพ่แต่งงานขึ้นนะคะ เอาจริงนะ คนนี้แบบรักจริงหวังแต่ง คุณสานะคะ การเงินค่ะ
เอาการเงินนะครับตรงๆนะครับนะ ถือว่ายังมีอยู่นะ
ทำงานได้เงินนะ ทำงานแล้วได้เงิน
ถือว่าการเงินของคุณอ่ะผมบอกอย่างหนึ่งเวลาใช้คุณเหมือนคุณต้องวางแผน นะ3 วันเนี้ยนะ
ได้เงินจากการงาน งานก็ดีนะคะ
อืม
เงินก็ดี
อืม
ถ้าจะถามสองอย่างเลย แต่ว่าถามเรื่องเงินนะเรื่องงานมันขึ้นมา ไพ่งานขึ้นมานะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
L 21ย่าง22จะสอบตำรวจพลร่มจะติดไหมคะ
ไพ่บอกว่า ดีมีโอกาสนะ เพราะว่าอันนี้เป็นชุดอัศวินถ้าคุณตั้งใจไปอ่านหนังสือให้เยอะๆแล้วสอบมีโอกาสนะ อายุยังน้อยรีบเร่ง นะเขาให้ไม่เกิน27
ดีนะ
สมัย
เนี่ยอายุ21แต่บางคนถามแต่เรื่องผัวอย่างเดียวเลย
ก่อนนู้นนะเพื่อนผมอ่ะ
อืม ทำไม
มันอายุ25มันไปสอบตำรวจหลายปีแล้วสอบแม่งทุกปีอ่ะนะแต่ว่ามันตกตรงไหนรู้ไหม
อืม
ตรงถอดกางเกงออกแล้วเขาเอามือไปล้วงไข่มันเขาบอกมันมีไข่ใบเดียวไม่ได้ต้องไปผ่าแล้วเย็บเข้ามาใหม่ต้องให้ครบ2 ฟอง เออ เขาคือตอนเขา เอาเหอะนะถ้าใครสอบตำรวจทหารจะรู้ว่าต้องแก้ผ้าวิ่งไปหนึ่ง
ไม่อันนี้ก็ผู้หญิง
ผู้หญิงก็มีโอกาสแต่เพื่อนผมอ่ะไอ้นี่ ไข่มันมีฟองเดียวมันก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ด้วยกันเลย
ลูกอัณฑะ
เออมันก็เลยต้องไปนี่ไปเย็บใส่ไข่มาคือปีนั้นน่ะมันสอบมันเขาไม่ให้มันเข้าสอบตอนที่ มันตกอะไรรู้ไหมตกแก้ผ้า ตรวจไข่บอกเอ๊ะทำไมมันมีแค่ฟองเดียวมันต้องมีสองฟอง <laughs> มันเกี่ยวกับ
มีตรวจไข่ด้วย
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันเกี่ยวกับ อะไรอ่ะโดดร่มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่ะมา อืม
อ่ะ
อืม
ถึงไหนละ ชาเอม27วันที่25กุมภาพันธ์65จะประกาศรายชื่อมีสิทธิสอบสัมภาษณ์พนักงานราชการ ของโรงพยาบาลจะมีรายชื่อไหมคะ
ไพ่บอกว่ามัน ไม่ค่อยดีนะไพ่เนี้ยนะเหมือนไม่เป็นที่ไม่พอใจของเรา
แต่มีที่นั่งนะ
มีที่นั่งครับมีที่นั่งมันมีที่นั่งแต่เหมือนลำดับไม่เป็นที่พอใจเรานะ ประมาณนั้นอ่ะ
อ่าขอบคุณนะคะ
ผมก็เคยไปสอบนะ สอบโรงเรี
สอบอะไรแอปจับไข่เนี่ยเหรอ
ยน ไม่ใช่สอบทหาร เหลือกางเกงในตัวผมจำได้
สอบทหารเลยแค่ในตัวเดียว
เหลือตัวเดียวกางเกงในตัวเดียววิ่งกัน เหลือเกงในตัวเดียวอยู่ในโรงยิมยังจำกันได้วิ่งกันถอดบอกเอาไปตรงนั้นเลย
ให้ใส่กางเกงในตัวเดียววิ่ง
เออ
โอ้โหอยู่ที่ไหนอะ
เออนะมันอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ส่วนไหนของตึกของอะไร
ในอาคารนั่นแหละแต่ว่าอยู่แถวเกียรติกายอ่ะมันรู้แค่นั้น
เออ
<laughs> เมื่อก่อนสอบอยู่นะเอามา
อ๋อเกียรติกายจะ
เอออยู่แถวเกียรติกายยังจำได้เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว
เมื่อก่อนก็ผ่านทุกวันเกียรติกายเนี่ย
เอามา
อืม
เอามาอายุ 15
ขอบคุณเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวมัวมันมัวแป๊บนึง
จริงๆตอนเป็นเด็กอะมันสารพัดจะต้องเจออะเจอมันทุกอย่างอะเกงในตัวเดียว
โอ้ไปสอบเนี่ยไปสอบกพภาคกอ่ะ
เออ
เขาต้องไปสอบที่รามอะไรก็ไม่รู้ละรามสามหรืออะไรเนี่ยแหละแล้ววันนั้นนะคุณพ่อคุณแม่ไปน้องไป
อืม อืม
ไปกันหมดทั้งบ้านเลยแล้วก็
อืม
ไปส่งอาจารย์โอไปส่งโอ้อะ
อืม
แล้วโอ้ก็รีบน่าดูเลยแบบโอ้ยแบบเฉียดฉิวมากเลยแล้วไปนั่งสอบ มองซ้ายมองขวานะคนบางคนเอาพระมาพวงแบบไหว้ใหญ่เลย ทางซ้ายทางขวาโอ้โหเล่นของน่าดูเลยโอ้ไม่มีพระอะไรเลยโอ้ก็ไหว้ของโอ้ไปอะแล้วโอ้ก็สอบโอ้ก็สอบ
ขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนะ
โอ้ สอบผ่านภาคกอนะคะภาคขอภาคคอ ภาคคอนี่คือสัมภาษณ์ผ่านด้วยติดบอร์ดไอ้นี่ กรมสรรพากรแต่ไม่ได้ทำงานเพราะว่าเขาไม่เรียกตัว มีชื่อติดบอร์ดแต่ไม่ได้เรียกนะคะอ่ะ ทัน
ไม่มีผู้แชร์
ใช่ไหมใช่ไหม
เด็ก
อ๋ออ๋อยังไม่ได้แชร์นะคะยังไม่ได้แชร์
เด็กม .3 ไม่มีผู้แชร์ เลยทำผู้แชร์ให้ดูด้านหลัง
การเรียนจะได้ไปขึ้นมสามใหม่แล้วจะได้จบมสามไหมอืม
ม.3 ไม่จบไม่รู้จะว่าไงนะครับนะ
คือเราดู3 วันนะคะเราดูภายในช่วงระยะเวลาครอบคลุม3 วันเท่านั้นนะคะ
ผมจะเล่าให้ฟังถ้าไม่จบม.3 เนี่ย
ดูอะไรเนี่ยภายใน3 วันเท่านั้นอ่าจบมสาม
ถ้าไม่จบม.3 ชีวิตมันไปต่อลำบากนะครับนะ
จำได้ว่ามสามนี่เรียนยากมากเลยอะตอนนั้นอะ
อืม
คณิตศาสตร์นี่ยากมากเลยตอนนั้นเรียนห้องคณิตอังกฤษด้วยไงเราเรียนห้องหนึ่ง โอ้ยากจริงๆคณิตศาสตร์ยาก
อืมม.ต้นน่ะเรียนน่ะง่ายผมว่าง่ายไงก็ง่ายแต่
มสามยากนะ
ไม่ยากนะ
ไม่รู้ว่าโอ้มหนึ่งมสองโอ้แบบเกรดสามกว่าสามกว่ามาพอมสามนี่แบบสองอ่ะ อืม
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
แต่ยังไงก็เรียนจบมหาลัยมาได้แล้วกัน
เออม.3ไม่จบนี่ชีวิตมันไปต่อลำบากนะครับนะ
จบปริญญาตรีแต่ไม่จบปริญญาโทนะคะ
อืม
เรียนปริญญาตรีเรียนบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ ปริญญาโทอยากไปเรียนนิเทศศาสตร์ไม่รู้เรื่อง
เอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานครับนะ
ไม่จบ
กดแชร์ก็ไม่กดนะถามมันลูกเดียวนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับเอาละ นะ
รายการคนมีองค์ต่อไป
ก็ไปแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ